วิเคราะห์ทีมชาติไทยปะทะเวียดนามศึกฟุตบอลชายซีเกมส์ 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย พร้อมทำนายผลแข่งการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ 2023 รอบแรกกลุ่มบีนัดสุดท้ายประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคม 2566 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามเวลา 19 นาฬิกาที่สนามปรินเตเดียมประเทศกัมพูชา สำหรับทีมชาติไทยลงสนาม 3 นัดชนะ 3 นัดรวดมี 9 คะแนนนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มส่วนเวียดนามมี 9 คะแนนเช่นกัน แต่อยู่อันดับ 2 เพราะประตูได้เสียของไทยดีกว่า เกมนี้โค้ชระอิศศรีทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยต้องรอเช็คความฟิตของปุณเชษฐ์ ทอดสนิท และบุคะครีเหลมดี ที่เจ็บมาจากเกมถล่มสปป.ลาวนอกนั้น ขุมกำลังหลักคนอื่นๆ พร้อมลงสนามนำมาโดยอิรฟานดอเลาะ ชานรงค์พรหมศรีแก้ว และธีรศักดิ์เผยพิมาย ขณะที่ฟิลิปซุซิเยกุนซือทีมชาติเวียดนามพร้อมส่งเหงียนวานคุมกองหน้าทีเด็ดลงล่าตาข่ายส่วนตำแหน่งอื่นๆ อาจมีการโรเตชันเพื่อรักษาความสดไว้เล่นรอบรองชนะเลิศ แต่ก็มีเป้าหมายแชมป์กลุ่มเช่นเดียวกันกับไทย น่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีทั้งสองทีมต่างอยู่ในฟอร์มที่สุดยอด และมีความมั่นใจ แม้ว่าจะเข้ารอบไปแล้วทั้งสองทีมแต่เชื่อว่าใส่กันเต็มที่แน่นอน อยู่ที่ว่าใครจะผิดพลาดน้อยกว่า และจบสกอร์ได้ดีกว่ากันเชื่อว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยจะเบียดชนะเวียดนามไปแบบหวุดหวิด 2-1 ตัวจริงทีมชาติไทยที่คาดว่าจะลงสนามเริ่มที่ผู้รักษาประตูเป็นโสพลวิทย์รักญาติกองหลังจากซ้ายไปขวาฉัตรมงคลเรืองถนโรจน์ทรงชัยทองฉ่ำจากพงแสมะหุง และพงศกรตีศาสตร์ขยับขึ้นมาที่กองกลาง 3 คน ได้แก่ชยาพิพัฒน์สุวรรณเภสัชอิรฟานดอเลาะและปุณเชษฐ์ทอดสนิท ส่วนแนวรุกจากซ้ายไปขวานำมาโดยอาชิพลคีรีรงค์ธีรศักดิ์เผยพิมายและชานรงค์พรหมศรีแก้ว